โดยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ร่วมกับจังหวัดลพบุรี จัดงานเทิดทูนสถาบันสร้างสรรค์วิถีไทย ร่วมใจเข้าวังฟังธรรมครั้งที่ 4 ค่ะ ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน สร้างสรรค์วิถีไทย ร่วมใจเข้าวังฟังธรรมครั้งที่ 4 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งนี้ค่ะเป็นการเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นสถาบันหลักที่ค้ำจุนประเทศไทยมาอย่างยาวนาน สร้างการรับรู้เรื่องราวในอดีต ผ่านการเปิดพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ สร้างโอกาสให้กับเด็กเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรม อันจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุน การท่องเที่ยวแหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรม ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดคุณค่าทางเศรษฐกิจ สนองต่อนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันค่ะ ที่ต้องการส่งเสริมมรดกศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทย ในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อนานาประเทศค่ะ
โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระปริตรอันเป็นพิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์จากวิทยาลัยนาฏศิลปะลพบุรีที่มีผู้เข้าร่วมแสดงกว่า 100 คน และเพื่อเป็นการส่งเสริมสร้างพื้นที่ให้เยาวชนในจังหวัดลพบุรี ได้แสดงความสามารถในวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 มีการแสดงลิเกโดยคณะไนท์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดลพบุรี อันเป็นการแสดงประกอบกับเครื่องปี่พาทย์ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ชื่นชอบจากผู้ชมเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมด้วย ซึ่งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้กำหนดแผนจัดงานเทิดทูนสถาบันสร้างสรรค์วิถีไทย ร่วมใจเข้าวัดฟังธรรมครั้งที่ 5 ในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง